สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun ในวันนี้เรามาศึกษาพระเครื่องกันนะครับ ในหัวข้อที่ว่า ฟันธงพระแท้โดยเปรียบเทียบพุทธศิลป์ของพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนกับพระกำแพงลีลาเปิดโลกนะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ เป็นพระเครื่องยอดนิยมนะครับ แห่งเมืองกำแพงเพชร พระกำแพงเปิดโลกก็เช่นกันนะครับ ถือเป็นพระหายากแล้วก็มูลค่าสูงนะครับ เป็นพระที่เราจะนำมาศึกษากันในวันนี้ครับ ทำไมต้องรู้ว่าเป็นพระแท้หรือไม่นะครับ อันนี้ทุกคนเลยนะครับที่เป็นนักสะสมพระเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นคำถามในใจนะครับว่าพระองค์นี้แท้ไหมนะครับ เพราะว่าพระแท้กับพระเก๊นะครับ มูลค่าต่างกันมาก แล้วในด้านความเชื่อนะครับ พุทธคุณก็ต่างกันด้วยนะครับ ความนิยมก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นการรู้ว่าพระแท้หรือไม่สำคัญมากนะครับ สำคัญที่มูลค่า สำคัญที่ความเชื่อถือศรัทธานะครับ เราจะรู้ว่าพระองค์นั้นแท้หรือไม่นะครับ จะดูจากอะไรนะครับ เรามาดูเรื่องของพุทธศิลป์นะครับ แต่ก่อนที่จะคุยเรื่องพุทธศิลป์เนี่ยนะครับ เรามารู้จักความหมายของสองคำนี้ก่อนนะครับ พุทธะนะครับ ก็คือผู้ตื่น ผู้รู้ ผู้เบิกบานนะครับ ส่วนคำว่าศิลป์นั้นนะครับ ก็คือผลงานการสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นมาโดยมนุษย์นะครับ ในรูปแบบต่างๆ ทั้งที่เป็นรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสนะครับ เพื่อที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกต่างๆ เช่น ความงาม ความเชื่อ ความศรัทธา ความสุข ความโศก ความเศร้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คำจำกัดความของคำว่าพุทธศิลป์นะครับ ทีนี้ในเรื่องของการพิจารณาพุทธศิลป์ของพระเครื่องเนี่ยนะครับ เรา จะพิจารณานะครับตาม ยุคสมัยนะครับ เนื่องจากว่าพระเครื่องเนี่ย เป็น สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เพื่อสืบสืบทอดพระพุทธศาสนา เป็นระยะเวลาอย่างยาวนานนะครับ กว่าพันปีนะครับ นับตั้งแต่สมัย ทวารวดี นะครับ สมัยขอมบายน สมัยลพบุรี สมัยสุโขทัย นะครับ อยุธยา มาจนถึง รัตนโกสินทร์ ซึ่งเราก็แบ่งเป็น ตอนต้นกับปัจจุบันนะครับ รูปแบบพุทธศิลป์เนี่ยก็ มีการพัฒนาต่อเนื่องกันมานะครับ แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้น การศึกษาพุทธศิลป์ของพระเครื่องนะครับ ก็จะเป็น วิธีการหนึ่งนะครับที่ สามารถที่จะบ่งชี้นะครับว่าพระองค์นั้น เก๊หรือแท้นะครับ ครับ เรามา ลองชมนะครับ พระเครื่ององค์แรกนะครับ พระราคาหลักล้านนะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน นะครับ ถือเป็น สุดยอดหายากแล้วก็อยู่ในหนึ่ง ของพระชุดเบญจภาคียอดนิยม นะครับ ในชุดที่ มีการจัดชุดครั้งแรกนะครับ นะครับ เป็น ตัวแทนของพระในยุคสุโขทัยนะครับ ที่มีความอ่อนช้อยงดงามนะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่า พุทธศิลป์นะครับในยุคสุโขทัย มีความอ่อนช้อยงดงามมากนะครับ ซึ่งถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังมี หาช่างที่แกะพิมพ์พระได้สวยขนาดนี้ ยังไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถือเป็นผลงานระดับ คลาสสิกนะครับ เป็นศิลปะ ระดับสูงนะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ทำให้พระเครื่องมีคุณค่าด้วยนะครับ เราจะ ศึกษานะครับ ท่านลอง สังเกตจดจำนิดนึงนะครับ ด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างนะครับ องค์ที่สองนะครับ พระ กำแพงลีลาเปิดโลกนะครับก็เป็นพระเครื่องหายากนะครับ อีกพิมพ์หนึ่งของ สุโขทัยนะครับเป็นสกุลช่างกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งก็มีความอ่อนช้อยงดงาม นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับท่านสังเกตนะครับ พิมพ์พระนะครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะ เตรียมการเปรียบเทียบนะครับ อีกองค์หนึ่งก็เป็นพระกำแพง เปิดโลกพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับ จะเห็นว่าเป็นพิมพ์เดียวกันแต่ก็ต่างเนื้อนะครับ อันนี้ก็ จะได้ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระนะครับที่สร้างในยุคสมัยนั้น ก็มีเนื้อหาที่ ต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับการผสม ของแต่ละส่วนนะครับผสมแต่ละครั้งในสมัยนั้น นะครับ ครับเข้าสู่การ ศึกษาพุทธศิลป์นะครับ พุทธศิลป์ในยุคสุโขทัยเนี่ยนะครับอ่อนช้อยงดงาม พระเครื่องสามองค์ที่ให้ท่านได้ชมนะครับ เป็น พระ ศิลปะ สุโขสุโขทัยสกุลช่างกำแพงเพชรนะครับ เป็นสุดยอดพระกรุเมืองกำแพงเพชรนะครับ ท่านลองสังเกตนะครับ ว่าเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับผมจะลองชี้ให้ ทีละจุดนะครับ อย่างแรกนะครับพระพักตร์นะครับเนี่ยนะครับจะเป็น รูปทรงลีนะครับเหมือน เหมือนไข่นะครับ เหมือนไข่ นะครับ มนเหมือนไข่นะครับ ได้รูปทรงได้สัดส่วนสวยงามมาก นะครับ อย่างที่สองนะครับพระอุระนะครับ ผึ่งผายเอวคอดกิ่ว ซึ่งเป็นลักษณะของมหาบุรุษนะครับ พระอุระผึ่งผายเอวคอดกิ่ว นะครับ พระอุระผึ่งผายเอวคอดกิ่ว ท่านสังเกตการแกะสโลป เนี่ยนะครับของ พระปางเปิดโลกนะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ ทั้งสามองค์นะครับมีลักษณะ การแกะนะครับสโลปเนี่ย เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับ ช่างคนเดียวกันที่ เขียนหนังสือนะครับแม้ตัวอักษรจะเป็นตัวที่ต่างกันนะครับ แต่ลายมือความพลิ้วไหวเนี่ยเหมือนกันนะครับ เนี่ยลายมือเดียวกัน นะครับ ฝีมือช่าง ในความเห็นของผมก็คือช่างคนเดียวกัน นะครับ อย่างที่สองนะครับ ความอ่อนช้อยงดงามของ เอ่อพิมพ์พระนะครับท่านลองสังเกตนะครับ เนี่ยนะครับความอ่อนช้อยงดงาม ออกมาในลักษณะเดียวกันนะครับ นะครับแขน เช่นกันนะครับ หน้าอกนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เอว อก เอวนะครับลงมาจนถึง ขานะครับอกเอวถึงขานะครับ เหมือนกันเลยนะครับ นะครับจะเป็น จุดสังเกตนะครับ จุดสังเกตของพุทธศิลป์นะครับอันนี้เป็น ด้านหน้านะครับ ทีนี้เราลองมาดูนิมิติด้านข้างนะครับ การแกะพิมพ์พระเนี่ยนะครับเราจะสังเกตนะครับผนัง เป็นผนังเรียบนะครับ แล้วก็ การแกะพระเนี่ยนะครับก็เป็นนูนสูงขึ้นมานะครับมีการไล่สเต็ป สวยงามนะครับ สูงต่ำนะครับ ผนังนะครับไล่สเต็ป สูงแล้วก็ต่ำลงมานะครับ สูงต่ำนะครับ พอที่หน้าอกหรือพระอุระเนี่ยนะครับ ก็ตรงนี้จะ เป็นผนังนะครับแล้วก็ต่ำขึ้นสูงนะครับ จุดที่สูงสุดก็คือ ที่หน้าอกนะครับตรงกลาง นี่ก็เช่นกัน นะครับ เช่นกันนะครับ การทิ้งแขนนะครับ อ่อนช้อยงดงามนะครับ นะครับ ลองดูนะครับส่วนโค้งมนของไหล่ ทิ้งลงมาจนถึงแขน เป็นลักษณะเดียวกัน นะครับ คือศิลปะยุคสมัยเดียวกันนะครับแม้จะต่างพิมพ์กัน นะครับแต่ก็จะมีความ เหมือนนะครับที่แตกต่างกันอยู่นะครับ เราจะสังเกตถึง จุดร่วมได้นะครับพระอุระผึ่งผายนะครับ ตรงนี้ นูนสูงนะครับแล้วก็ ลดระดับลงมาถึงเอวนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับพระกำแพงลีลาเม็ดขนม ก็เช่นกัน พระกำแพงเปิดโลกนะครับก็มีการสโลปเช่นกัน นะครับ ด้านข้างเราจะเห็นมิติของพระเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่า จากผนังเนี่ยนะครับ ขึ้นมาเป็นองค์พระนะครับจะมี ความงดงามกลมกลืนนะครับ ความเสมือนจริงเนี่ยมากนะครับเนี่ยนะครับ จากต่ำแล้วก็สูงขึ้นมาเรื่อยๆโค้งนะครับลง นะครับ แขนก็ยกขึ้นนะครับแล้วก็ลง นะครับแต่เป็น slope ที่ สวยมากนะครับ ฐานก็เช่นกันนะครับ เนี่ยนะครับ ผนังนะครับเป็นร่องนะครับแล้วก็ สูงนะครับ slope ขึ้นมานะครับลง ถึงผนังแล้วก็ ขึ้นมาใหม่นะครับเป็นเสมือนจริง นะครับ งดงามมากนะครับ ความอ่อนช้อยงดงามเนี่ยเราจะเห็นนะครับ เราจะเห็นนะครับ ทั้งองค์พระเลยนะครับมีความ งดงามกลมกลืนกันนะครับ ทั้งสามองค์นะครับเป็น พุทธศิลป์สมัยสุโขทัยสกุลช่างกำแพงเพชรนะครับ ที่มีความอ่อนช้อยงดงาม นะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าพระสามองค์เนี่ยนะครับ มีพุทธศิลป์แบบเดียวกัน ซึ่งถ้าเทียบได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับ ก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่า พระแบบนี้เนี่ยนะครับ แท้ นะครับตรงตามยุคสมัยนะครับ ท่านลองชมนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยปกตินะครับการศึกษาพระเครื่องก็จะ ศึกษาลงไปถึงเนื้อพระด้วยนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะพูดคุยกับท่านในวันนี้ก็คือ เอ่อลักษณะแม่พิมพ์พระนะครับเป็นแม่พิมพ์ด้านเดียว เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะเห็นพิมพ์พระด้านหน้านะครับ ด้านเดียวเลยนะครับ พอถึงด้านหลังนะครับ ก็จะกดแต่งด้วยมือ เพราะฉะนั้นหลังเนี่ยจะ ไม่เหมือนกันนะครับ องค์นี้นะครับพระกำแพงเปิดโลก บรรจงเลยนะครับเรียกว่าโค้งมนสวยงามนะครับ กดพยายามให้เรียบนะครับลบ รอยมือแต่ก็ยังเห็นนะครับ องค์นี้ก็กดนะครับเน้นนะครับถ้าดูลักษณะเหมือนจะเน้นให้แน่นนะครับ เพื่อให้พิมพ์พระด้านหน้า มีความคมชัด ท่านสังเกตนะครับ แน่นเต็มๆเลยนะครับคมชัดมากนะครับ เนี่ยนะครับ สังเกตเห็นเลยนะครับ ก็จะเห็นรอยกดของมือนะครับ นะครับ รอยมือ ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ลายมือชัดเจนนะครับ แล้วก็เนื้อพระนะครับ องค์นี้ไม่ค่อยได้ใช้ องค์นี้ไม่ค่อยได้ใช้เป็นเนื้อละเอียดนะครับ องค์นี้ผ่านการใช้มาพอสมควร มี การสึกนะครับ ซึ่งก็ ดูแล้วเก่านะครับ มีคราบกรุนะครับ มีความเป็นธรรมชาติ นะครับ ก็มีความแท้ แน่นอนนะครับ ครับ การฟันธงพระแท้ โดยเปรียบเทียบพุทธศิลป์ของพระกุ เมืองกำแพงเพชรนะครับ ทั้งสามองค์นะครับ ก็เป็นแนวทางหนึ่งในการศึกษาพระเครื่องนะครับ ท่านก็ลองใช้วิจารณญาณนะครับ เพื่อที่จะ เก็บเป็นข้อมูลว่าการศึกษาเปรียบเทียบลักษณะนี้เนี่ยนะครับ สามารถ ฟันธงเก๊แท้ได้หรือไม่นะครับ หากท่านชื่นชอบนะครับ ก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้จะไม่ได้พลาดชมในตอนต่อไปนะครับ สำหรับการกดแชร์นะครับ ก็อยากจะขอให้ท่านกด ช่วยกันกดนะครับ เพราะว่า ในเรื่องของการศึกษาพระเครื่องเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเน้นที่การจดจำพิมพ์นะครับ ชี้พิมพ์แบบนั้นตำหนิตรงนี้นะครับ ก็คือเน้น การจดจำนะครับ แต่ การเปรียบเทียบพุทธศิลป์เนี่ยเราเน้นความเข้าใจนะครับ ซึ่งก็ อาจจะเป็นวิธีใหม่ที่ท่านไม่คุ้นเคยนะครับ ก็ อยากจะให้แชร์เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ประสบการณ์กันนะครับ จะได้เป็นแนวทางหนึ่ง ในการศึกษาพระเครื่องนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ในตอนนี้เนี่ย ยังไม่จบนะครับ นอกจากพิมพ์พระเนี่ยนะครับ เราคงจะต้อง ศึกษาเนื้อพระแล้วก็ธรรมชาติพระ เพิ่มนะครับ ผมจะทำให้ในคลิปต่อไปนะครับ ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่าน ได้พบพระแท้ และสะสมพระเครื่อง ได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่องหกมิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระทุกองค์ครบทั้งหกมิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอดพระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด สิบเก้า Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด สิบเก้า Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญมรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือ ต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่าย ในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ